สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับนี่เรามาถางป่า เคลียร์พื้นที่ครับ ที่หนึ่งงาน เฮ้ยที่หกสิบตารางวาครับบอม เออ
ห้องมาเดิน
ฮะ
เดินห้อง
เออตู้เตอร์มุกเดียว
ออกเลย
อันนี้ใจเลย
ออกเลย ลูกแต่พยุงมวยก็ต้องเจอแต่พยุง
ถ้าตาคลันถ้าตาเคลตุ้มซีเพล
ปีก้าปีเพล
เอ๊ะ พี่กายแม่นเด้เต้ แม่นบ่
ปีก้าปีก้า
เสียบอมกำลังทำทางลงครับ เพื่อจะไปเอาพวกเศษ หญ้าเศษ ต้นไม้ต้นพวกต้นสักเสือสักอะไรนี่แหละ
ลูกนายถ้าเอายศเท้าปูนไปกองตรอตนอ
อ๋อบ้านบ้าน
เออลูก เกิดจอเลย
แล้วแบบนี้กินข้าวตุ๊กเต็
ต้นยังใหญ่เลยอือ เฮ้ยใหญ่แค่ไหน
เอ๊ะเรารักรุ่มจนเขาแรกใจกูเบอร์กิน
เรียนเทสตู้เตอ
จับตุ๊กเต้
ว่าสได้จะเหมาะ
แต่จะมานุ ด้วยใจบ้าง
น่ะ เต
จับรุก
เราข้าง ตู้อนุหายมันลบนะจ๊ะ
เราก็จุดลุก
เออ
เออก็จุด โอ้ว่ากัดนี้
รอเนอะเดิมสุดจะเหมาะเนี่ย
ใจนี่ใจ ต่อไอ้เสร็จ
อ่ะอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยจะล้มอย่างเดียวเลยนะเสียบอมเนี่ย
ไปนี่มันเยอะใจ
ย้อย
เปิดไฟนี่ ใจดี
เนี่ยทอนทอนตู้เด้อพวกเมย์เยอะๆขวดตู้ มาเพีย อาเมนาพออย่างนี้บ้านก็ ตู้เด้อตะลวกร้อย เอ้เนี่ย ซ้อมซ้อมบานเจริญว่า โทอานุเด้อตะลวก ว่าเจมเด้อตะลวก นี่ต้น สะแบงสองต้นแล้วก็ต้นมะม่วงแล้วก็ต้น มะพร้าว ต้นมะพร้าวนี่แปลกนะถ้ามันอยู่ไกลคนนี่มันจะไม่มีลูกเลย ไม่รู้เป็นยังไงนะ ดีนะดูแล้วมันไม่มีมดแดงถ้ามีมดแดงนี่เรียบร้อย
ตอนที่เกิดการ เจ็ดครับ โอ้ย แต่ว่าไงที่กินเก็บบ้าน ตอบเยี่ยงในทุกครั้ง
ทมเหรอ
ฮะ
ลูกทมเหรอ
นี่จะดู กี่เม็ดเพียง
ได้ปะ เนี่ยโลกซะได้ปะ อ๋อยู
เนี่ยมันรัง
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ